เอาจริงๆนะผมว่าผมยังอยากจีบเขาต่อไปเรื่อยๆเลย ผมไม่ได้ไม่ได้คิดถึงเรื่องสถานะหรือเรื่องอะไรแต่เรารู้สึกว่าเราอยากทำให้เขา happy แล้วก็อยากอยากจีบเขาต่อเรื่อยๆเขาน่ารักมากๆเลยครับ
เราเดินหน้าจีบเขาแบบเนี้ยเราเราเปลี่ยนคำเรียกกันไหมหรือว่าแบบว่า
ลองลองถามเขาดูครับลองถาม
เออ แล้วเรียกเขาว่าอะไรเออ
ผมตอบไม่ได้ต้องลองถามเขาดูไหม
แสดงว่าเปลี่ยน
อะไรนะ
มีคำแทนกัน
อืมก็น่าจะมีนะ
เออ
เรามีเสียงสองไหมนะเรามีเสียงสองเสียงสามอะไรอย่างงี้ปะ
นะ ไม่รู้เหมือนกันแต่เสียงเขาน่ารักครับเสียงเขาน่ารักอยู่แล้ว
โอ้ย
รักไหมอะไรนะ
น่ารักไปหมด
เอาจริงๆไม่ค่อยมีอารมณ์เขินเท่าไหร่แต่ว่าพอมาเจอเฟิร์นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็เป็นคนขี้เขินเหมือนกันนะ
เขาเป็นตากล้องให้เราไหมเขาเป็นตากล้องให้เรามาเพราะว่า
ครับ ก็ ก็เป็นครับเป็นครับ
ถ่ายสวยไหม
สวยไหมล่ะไปดูในไอจีดิ
หมายถึงว่ารูปหรือหมายถึงใบเฟิร์น หมายถึงรูปหรือใบเฟิร์นสวยไหมล่ะ
สวยสวยเขาถ่ายเขาถ่ายสวยด้วยก็เริ่มเริ่มสอนเขา ถ่ายกล้องอะไรอย่างเงี้ย
ประทับใจไหมครับทริปนี้ครับประทับใจ มี moment น่ารักน่ารักไหม
ดีครับมันดีมากมากๆเลยครับ